สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะขอรับ ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุน บูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปี สองห้าหกห้า ซึ่งปีนี้จะจัดงานในวันที่ สิบห้า สิบหก เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า พิธีทอดวันที่ สิบหก เวลาประมาณบ่ายโมง ปี สองห้าหกห้า พ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะฮะของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงนะฮะแล้วก็พระเดชพระคุณพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ รายได้ครึ่งหนึ่งนะฮะหักทันทีเลยนะฮะโดยโดยไม่หักค่าใช้จ่าย นะฮะที่พ่อพราหมณ์บวกไปจากราคาต้นทุนนะจะไปร่วมบุญบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงแล้วก็บุญ ในพระพุทธศาสนาทุกๆกองบุญนะฮะที่ช่อง พ่อพราหมณ์ไลฟ์ในทุกๆวันนะฮะก็ไปติดตามฟังชมได้นะฮะพ่อพราหมณ์ไลฟ์เวลาประมาณสองทุ่มโดยประมาณนะครับผมก็จะมีแจ้งรายรายการบุญรายการกุศลในทุกๆวันนะฮะของกิจกรรมช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะฮะที่พยายามที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเพื่อสร้างบุญในพระพุทธศาสนา นะเพื่อเป็นคุณงามความดีของเราท่านทั้งหลายนั่นเองนะฮะพระเครื่องวันนี้เป็นพระเครื่องแห่งการรอคอยฮะเพราะว่า พระเครื่องรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหายากมากแล้วก็ราคาตามท้องตลาดเนี่ยคือสูงมากฮะเพราะว่า พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้ ไม่ได้เปิดให้จองทางเว็บด้วยฮะเพราะว่าตั้งแต่บรรดาพุทธบริษัทลูกหลานของ หลวงพ่อทางวัดท่าซุงทางวัดท่าขนุนนะฮะทางวัดท่าซุงหมายถึงว่าลูกหลานหลวงพ่อพระราชพรหมยาน แล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเนี่ยท่านเป็นเอ่อ ก็เรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์นะฮะที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นลูกหลวงพ่อพระราชพรหมยานโดยตรงนะฮะท่านบวชอยู่วัดท่าซุงมาก่อน นะฮะตอนนี้ก็พอทุกคนได้ยินข่าวว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะสร้างพระกริ่งสถานไตรภพรุ่นนี้ขึ้นมาก็ปรากฏว่า มีคนไปจับจอง ไปจับจองแล้วก็ ถึงหน้าวัดเนี่ย ไปจับจองต้องการที่จะบูชาต้องการอะไรถึงหน้าวัดหมดไปในพริบตา ดังนั้นจึงไม่มีการ บูชาผ่านทางทางเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ หมดตั้งแต่วันสร้างแรกๆนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีพระเครื่องรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะหวงแหนเอามากๆเพราะ หนึ่งก็คือจำนวนสร้างน้อยฮะชนวนในการสร้างนี่เป็นชนวนชนวน ชนวนเนื้อเงินบริสุทธิ์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสร้างพระพุทธปางลีลาประทานพรนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมพศสองห้าหกสามนะฮะแล้วพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งสถานไตรภพเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะพระกริ่งสถานไตรภพเนื้อทองแดงเป็นชนวนของ ชนวนของพระลีลาปางประธานพรเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะมาผสมกันอยู่ในนี้นะครับนี่นะฮะพระกริ่งสถานไตรภพ เนื้อทองแดงนะฮะ กล่องเดิมๆจากวัดท่าขนุนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะพราหมณ์เองก็ได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับเรื่องราวของอภินิหารกฤษดาภินิหารและก็ความพิเศษ ของพระกริ่งสถานไตรภพเนี่ยแล้วก็อยากได้ฮะเมื่อก่อนนี่อยากได้มากทำยังไงเนาะจะไปหาดูที่อื่นที่อื่นก็ราคามีแต่ระดับสูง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 ทั้งนั้นเลยนะราคาแตะต้องไม่ได้เลยนะราคาเป็นหมื่น เป็นหมื่นเป็นหมื่นกว่านะฮะอย่างโดยเฉพาะถ้าเนื้อ ถ้าเนื้อเงินเนื้ออะไรนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะราคาสองสามหมื่นนะฮะก็ก็เลยเกินกำลัง พระพราหมณ์ก็เลยอธิษฐานขอหลวงพ่อนี่แหละ หลวงพ่อขอรับถ้าเกิดว่าหลวงพ่อมีพระกริ่งสถานไตรภพอยู่จะเป็นเนื้ออะไรก็ได้ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อทรงโปรดพระเมตตาได้ เอามาให้ลูกหลานได้บูชาบ้างเถิดขอรับ ก็ก็ปรากฏว่าที่พ่อที่พ่อพราหมณ์อธิษฐานไปก็สำเร็จครับครั้งแรกก็ได้บูชามาได้แค่ได้ได้แค่สององค์เพราะตอนนั้นนี่ทุนทุนมีจำกัดนะทุนมีจำกัดแล้วก็พระองค์นี้ท่านก็ค่อนข้างมีราคาฮะจริงๆคำว่ามีราคาหมายถึงราคาสมเหตุสมผลนั่นแหละฮะไม่ใช่ว่าราคาสูงแต่เพียงแต่ว่าเรามีทุนจำกัดไง นะฮะครั้งนี้ก็เลย ได้อธิษฐานในใจว่าอยากจะได้แต่ว่ายังไม่มีจังหวะที่จะทุนจะรอนนะฮะอย่างเงี้ย พอพอดีเป็นช่วงจังหวะที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อพ่อพราหมณ์ก็เลย <laughs> พออธิษฐานเสร็จแล้วก็พอดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านคงจะเมตตาละมั้งฮะท่านก็เลยเอามาให้ บูชานะครับถามว่าพิเศษยังไงฮะพิเศษสุดๆฮะเพราะว่าพระกริ่งสถานไตรภพเนี่ยพุทธาภิเษกเดี่ยวโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิราชกาญจนธรรมนะฮะที่พระอุโบสถวัดท่าขนุนนะฮะแล้วก็ ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมปีพศสองห้าหกสามนะฮะซึ่งตรงกับวันเสาร์ห้า ในวัน นั้นพระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แท้ๆนะฮะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะท่านก็คงจะเสด็จมาให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนั่นแหละนะฮะด้วยองค์เองนะฮะแล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบวกเส้นพระเกศาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะก็บรรจุลงในพระกริ่งสถานไตรภพ พระกริ่งสถานไตรภพนี่ชื่อก็บอกเลยว่ากริ่งสถานไตรภพนะฮะ ก็วันที่พุทธาภิเษกก็มีองค์สมเด็จ พ่อนะฮะองค์องค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมกับสมเด็จพ่อมากมายหลายๆพระองค์นะฮะ หลวงพ่อท่านไม่ได้บอกว่ากี่พระองค์แต่ว่ามากมายมากมายมองไม่ได้นับจำนวนนะฮะเห็นไม่เต็มพื้นนภาอากาศไปหมดนะฮะก็สมเด็จพ่อองค์ปฐมท่าน ทำพระวรกายนู้นให้ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลนะฮะครอบคลุมลงมาที่วัตถุมงคลทั้งหมดนะฮะแล้วท่านก็อธิษฐานจิตนะร่วมกับสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานจิตให้เต็มกำลัง นะให้เป็นกำลังแผ่นดินพระกริ่งสถานไตรภพรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระกริ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องของ พระนเรศวรมหาราชด้วยเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องของให้เป็นกำลังของชาติของแผ่นดินนะฮะให้ผู้ที่ได้ครอบครองเนี่ยก็ได้ครอบครองก็ถือว่าได้พระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุในองค์พระเส้นพระเกศาด้วยนะฮะก็ ต้องมีบุญญาธิการวาสนาบารมีที่ความเกี่ยวเนื่องกับชาติกับแผ่นดิน กับความเป็นไทยมาเป็นกรณีพิเศษนะมั้งฮะเพราะว่าเจตนาในการสร้างเป็นเช่นนั้นนะฮะสมเด็จพ่ออันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อแม่ครูบาอาจารย์พุทธาภิเษกให้อย่างเต็มกำลัง นะฮะหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดนะครับผมพระกริ่งสถานไตรภพบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ องค์แท้ๆรวมกับเส้นพระเกศาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน นะครับ อภินิหารมากมายฮะว่ากันว่าคือถ้าใครขออะไรครั้งแรกเนี่ยนะ จะสำเร็จผลจะประสบความสำเร็จเสมอ พระกริ่งสถานไตรภพนี่ถ้าเกิดท่านท่านท่านพูดกันนะฮะแต่พ่อพราหมณ์ไม่แนะนำให้ไปลองอย่างนั้นนะท่านพูดกันว่าใคร ได้ยินคำล่ำลือกันมาว่าใครที่มีพระกริ่งสถานไตรภพอยู่ในครอบครอง เวลาฝนตกพรำๆเนี่ยสามารถอธิษฐานให้ฟ้าสะเทือนเลื่อนลั่นได้ <laughs> ก็ประมาณนั้นฮะ ก็วันวันพุทธาภิเษกก็ฟ้าสะเทือนเลื่อนลั่นแผด ก้องกังวานเป็นสัญลักษณ์ว่าพระกริ่งเนี่ยสถานไตรภพนะฮะพกองค์เดียวเนี่ย ท่องเที่ยวได้ตลอดทั่วทั้งโลกทั้งสังสารวัฏนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็ อานุภาพอย่างมากมายนะฮะ บางท่านก็เขาอธิษฐานขอเช่นขอให้ฟ้าผ่า ติดต่อกันมาสามครั้งนะฮะอย่างเงี้ยฮะเพื่อเพื่อ ชมขอชมบารมีพระท่านก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะฮะลองไปหาดูในข้อมูลนะฮะ ราคาตามโดยทั่วไปที่เขาให้เช่าบูชาก็ราคาสูงพอสมควรนะฮะแต่พ่อพราหมณ์ไม่ได้ให้บูชาในราคาสูงจนเกินไป นะฮะไม่ได้ให้บูชาในราคาสูงครับพูดตรงๆก็ก็ เป็นในราคาบุญนะฮะหาบุญกุศลร่วมกันนะฮะเพราะว่าครั้งนี้พ่อพราหมณ์เทหมดหน้าตัก <laughs> เอาเงินจากส่วนอื่นมาก่อนด้วยนะเอาเงินจากส่วนอื่นที่ว่าพราหมณ์เตรียมที่ว่าพราหมณ์ทำกองบุญวัตถุมงคล บุญกฐินวัดท่าซุงที่จุลสองพันนะฮะเอาตรงส่วนนั้นมาบูชาตรงส่วนนี้ไปก่อนเนี่ยเผื่อว่าเพื่อนๆอยากได้เพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านถามมา ถามมาถามมาซึ่งครั้งแรกพ่อพราหมณ์เองก็นิมนต์มาได้แค่จำกัดได้แค่สององค์ฮะแล้วพ่อพราหมณ์ก็เหลือแค่องค์เดียว พอเหลือองค์เดียวไม่มีพ่อพราหมณ์ก็ห่วงไงพ่อพราหมณ์ห่วงก็พ่อพราหมณ์ก็ตั้งราคาไว้สูงๆครั้งแรก <laughs> นะ แต่แต่ก็แต่ก็ไม่ได้สูงกว่าท้องตลาดเขาหรอกนะฮะแต่แต่ครั้งนี้เป็นราคาบุญนะเพราะนิมนต์มาได้หลายๆองค์ อ่าก็ไม่มากครับไม่มากไม่มากแต่ว่าหลายองค์มากมากกว่าสองอ่ะมากกว่าครั้งแรกนะฮะก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับพระกริ่งสะท้านไตรภพเดิมแท้ๆบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของแท้ๆและเส้นพระเกศาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ พุทธาภิเษกโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะโดยตรงเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาสองห้าหกสามนะฮะสนใจแอดไลน์สอบถามได้ครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ